สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้พามาเดินเลาะสวน <laughs> พามาดู มัน มันหวานญี่ปุ่นนะคะ โอกินาวา นี่ค่ะ กำลังงามเลย อันนี้ได้สองเดือนกว่า สองเดือนกว่านะคะ สวยอ้วนมาก ยอดใหญ่มาก นี่ค่ะ ติ๊กซื้อยอดมายอดละบาทนะคะเนี่ย เอามาปลูก ตายเยอะเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้กำลังงาม เขาบอกว่าสี่เดือนขุดได้ อันนี้สองเดือนหน่อยๆ สองเดือนเกินไม่กี่วัน นี่ค่ะ งามงาม เดี๋ยวอีกสองเดือนใครสนใจ เก้าพันมัน ยอดมันนะคะ ติดต่อติ๊กมาได้เลยนะคะ โอกินาวา มีทั้งม่วงและก็เหลือง โอกินาวา นี่ค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สวยอยู่แต่ว่า สีสันมันไม่เหมือนกันเลย ปุ๋ยมันไม่ถึงหรือเปล่า นี่ค่ะ ทดลองปลูก ทำนาเสร็จก็ เอามันมาลง ตอนแรกว่าจะปลูกทอง ไม่แน่ใจ ก็เลย ลองมัน <laughs> ลองมันดู มันหวานญี่ปุ่น ทดลอง นี่ อันนี้ งามมากเลย อันนี้แทบจะไม่เห็นทางเดินแล้วเนี่ย ตรงนี้อีกงามมาก สวยงาม หมดปุ๋ยไปไปพันหกหมดเก้าพันไป หนึ่งพันบาท ขี้วัวอีก เป็นพัน สามพันเกือบสี่พันบาทแล้วนี่ค่ะ ต้นทุน <laughs> ติ๊กจะได้ตังค์คืนไหมเนี่ย <laughs> มีตรงนั้นอีกนิดหน่อย ที่จริงก็ปลูกเยอะแหละ มันตายเยอะ ตายเยอะเกิน <laughs> แหนงหน่อไม้ <laughs> แหนงหน่อไม้ บรรยากาศลมเย็นๆในสวน วันนี้ ค่ะ อากาศดีดีบรรยากาศดีดี นี่ค่ะ นี่ ฟักทอง ตอนแรกจะลงฟักทอง ก็ไม่แน่ใจ ทดลองไม่กี่เครือ อื้อน้อย <laughs> อื้อน้อย นี่ แมว ตอนแรกติ๊กว่าจะเด็ดไปแกง เสียดายอ่ะ ไม่แกงดีกว่า เผื่อมันโต นี่ค่ะ อ่ะนาน นาน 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 นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย <laughs> ฟักทอง ฟักทองหลายหลุมเหมือนกัน ที่เอาฟักทองมาลงเนาะ เพราะว่า มัน มันหวานมันตาย <laughs> สลบปุ๋ยมั้ง มันเลยตาย มันโดนปุ๋ย ตายเยอะมากตรงนี้นะ ก็เลยเอาฟักทองมาลง คิดว่าจะไม่ได้ผลโอเคอยู่นะคะ คิดว่า โอเคอยู่ นี่ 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 อืมทำไมเธอถึงตายล่ะนี่ ฮะ ทำไมเธอถึงตายล่ะนี่ นี่ค่ะ มัน ไม่สวยเลย เป็นเพราะดินใหม่หรือว่าเพราะอะไร ติ๊กก็ไม่แน่ใจ ตายเยอะมากตรงนี้ เดี๋ยวก็ค่อยเด็ดยอดตรงนั้นมาซ่อมแซมดู อ๋อแฟนก็ซ่อมไปเยอะอยู่นี่ อ๋อเราเอามาซ่อมแล้ว อืม มันโตไม่ทันกัน ค่ะ เก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศในสวนมาฝาก สวนในสวน สวนในสวน อีกสองเดือนสนใจ ยอดพันธุ์ ติดต่อติ๊กมานะคะ นี่ค่ะ อีกสองเดือนติ๊กก็คงจะขุดแล้วล่ะ น่าจะมี ยอดพันธุ์มัน เยอะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝาก ในสวนนะคะ บรรยากาศดีๆ อากาศดีมากวันนี้ ไม่หนาวมากเกินไป สองสามวันก่อนนี่หนาวมากเลย นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ